4คูณ4ออฟรถมาถึงแล้วครับ โอ้โห วันนี้ลูกค้าเลือกดีวันดีครับ มารับรถโอ้โหอีซูซุแต่งครบชุดเลยนะอันนี้ เป็นต้นตอนเนี้ยสี่สี่ออฟโรดครับวันนี้สวยมากกริบมากครับ มาดูเจ้าของกันหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับผมโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับพี่
คุณชาญครับ
พี่ชาญน้องพี่ชาญพี่ชาญทำอาชีพอะไรครับ
ครับผม อ๋อไอธุรกิจส่วนตัวครับ
พี่ส่วนตัวเนาะโอ้โหวันนี้ซื้อรถสวยมากนะครับ
ครับผม
นี่คือบอกเลยว่าคันนี้สุดยอดมากแต่งครบชั้นครบชุดเลยอีซู D-Max ครับออฟโรดนะ สวยมากคันนี้ พี่เมย์พี่ชันคันนี้โปรโมชั่นอะไรครับพี่
เอ่อช่วยดาวแสนสามครับ
แสนสามโอ้โห
ครับเหมือนขี่ฟรีเหรอครับ
มันขี่ฟรี <laughs> ช่วยผ่อนได้ไหมพี่
ครับผม ช่วยผ่อนด้วยครับ
ช่วยผ่อนอีกกี่งวดครับ
อ่าสี่งวดครับ
โอ้โห แล้วเป็นไงพี่เซลล์บริการดีไหม
ดีมากครับ ที่นี่มาเลยครับ
อ่า วันนั้น
ดูแลดี
วันนั้นตั้งใจพามาคือมาดูอะไรพี่วันนั้น
มาดูรถเฉยๆครับ
มาดูเฉยๆใครพามาพี่
อ่า มีคนแนะนำมา
เนี่ยคนนี้ครับคนนี้เอาพี่เป็นพี่ลูกเพนลูกค้าเก่าที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับผม
เออเป็นไงพี่ออกรถมาแล้วก็อยากให้แนะนำมา
ครับผม
มาออกอีกคันนึง
ครับ
แล้วเป็นไงรถคันนี้สวยไหมพี่
สวยครับผม
สวยใช่ไหมครับที่นี่บริการดีไหม
เยี่ยมครับ บริการดีครับ เยี่ยมเยี่ยมมากครับ
เยี่ยม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับครับครับ
ขอบคุณพี่ชานมากนะครับพี่ชานครับแล้วพี่ชานก็นี่ครับเอกสารเยอะไหมพี่เอกสาร
ไม่แล้วครับ เขาดูแลให้หมดครับไม่มีปัญหา
ดูแลให้หมด
ไม่มีปัญหาไม่ได้
ง่ายมาก ตรวจสอบวันนี้ผ่านเลย
ใช่ครับ
เต็มสิบพี่แนะนำเฟซเพจสเนียมโต้หน่อย
สิบเลยครับ
เต็มสิบขอบคุณมากครับพี่
ครับสิบเลยครับ
ขอบคุณมากครับนี่ครับรถพี่ชานมาดูกันหน่อยครับนี่มีคันเดียวนะใครจะออเดอร์ตอนนี้ออเดอร์มามันหลายคันแล้วยังไม่มีรถให้เลยตอนนี้นะครับอีซู D-Max ครับตัวเด็กรอบนะครับแม็กยางโช้คนะครับ ซุ้มล้อบันไดนะครับโอ้โหครบเพียบเลยคันนี้ สวยขนาดนี้ครับโอ้โหอยากจะบอกว่านี่ครับ
รายการ
การชนท้ายครับ ย้ำนะ ผ่อนไม่ถึงหมื่นพี่ ไม่ต้องดาวน์แบงค์สิบจบเลยผ่อนไม่ถึงหมื่นด้วยนะ สนใจคันนี้พี่ติดต่อแล้วนะ แบบนี้ติดต่ออยากได้แบบนี้อยากได้ได้มากๆ พิมพ์เข้ามาว่า D Max Off Road พี่อยากได้พิมพ์มาว่าอยากได้พอครับ ติดต่อที่เบอร์ 0 9 4 5 2 0 3 4 ในอะไรที่แอด4 4ครับผม สวัสดีครับ
อ่า.